เฮ้ ฮอป เฮ้ suburi แรก อิชิโนะ suburi เริ่มที่ฮันมิ การยืน ขาทั้งสองข้างถ่ายน้ำหนักเท่ากัน ย่อเข่าลงเล็กน้อย การจับดาบ จับโดยออกแรงจับที่นิ้วก้อยและนิ้วนาง นิ้วกลางทำหน้าที่ประคองดาบและนิ้วชี้ผ่อนคลาย มือบนห่างจากมือล่างประมาณ1กำมือ จับลักษณะเดียวกับจับด้านล่าง ระยะห่างห่างจากสะดือประมาณ1คืบ เฮ้ย การฟัน วาดดาบไปที่กลางหลัง ตอนฟันลงมาให้ฟันมาที่ระดับสะดือ ห่างจากสะดือ1คืบ และสะบัดปลายดาบออก เฮ้ย การยืนฮันมิคือการยืนเอียงเปิดครึ่งลำตัว ลักษณะนี้นะครับ ในการยกดาบ และฟันลงจะต้องรักษาแกนกลางลำตัว ให้อยู่ในลักษณะเอียงเหมือนเดิม เฮ้ย ฮะ ฮันมิที่ผิด <laughs> คือการยืนที่เวลายกดาบ มีการบิดเอียงลำตัว ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ย เฮ้ย การวาดวงดาบในไอคิโด เป็นลักษณะของการตีหรือสไตรค์ นะครับ ฮึบ ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพ ก็คือการวาดวงดาบในไอคิโดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการส่งแรงไปข้างหน้า นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเทคนิคดาบโดยทั่วไปที่เป็นการฟัน เพื่อตัดหรือคัดนะครับ การวาดวงดาบจะเป็นลักษณะ ดึงเข้ามานะครับ ลักษณะนี้นี่คือความแตกต่างกันครับ เฮ้ย การฟันลักษณะที่ผิด ยกตัวอย่างเช่น ขาหลังเหยียดตึง การจับดาบ ที่จับโดยใช้นิ้วทั้งหมดกำแน่น ระยะห่าง อยู่สั้นเกินไปไม่ถึง1คืบจากสะดือ การวาดดาบที่วาดดาบโดยกลางศอก และ วาดดาบไปไม่ถึงกลางแผ่นหลัง เฮ้ย